สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาการออกแบบอินโฟกราฟิกในงานวิทยาการข้อมูลกันนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนบทที่ สี่ เรื่องการสร้างแผนภูมินะครับ โดยที่จะมีอยู่ สาม หัวข้อย่อยๆ ก็คือ หนึ่ง การสร้างแผนภูมิแท่ง สอง การสร้างแผนภูมิโดนัทหรือแผนภูมิวงกลมนั่นเอง สาม การสร้างแผนภูมิรูปภาพนะครับ ซึ่งใน part นี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องการสร้างแผนภูมิแท่งกันนะครับ ไปเรียนรู้กันได้เลยครับ เอาครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำตัวอย่างการทำอินโฟกราฟิกแบบกราฟแท่งหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ไปที่แทรกรูปร่าง แล้วก็เป็นลูกบาศก์นะครับ ลากลงมายาวๆได้เลยนะครับ แล้วเราก็ปรับเอฟเฟกต์รูปร่างนะครับ หมุนสามมิติ แล้วก็หมุนแบบซ้ายนะครับ เราจะทำแบบให้มันมีมุมสี่สิบห้าองศาแบบนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วกด Ctrl ค้างไว้ ก๊อปออกมาอีกสองอันนะครับ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นฐานนะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยม เล็กๆนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนสี สีรูปร่างจะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็สีขอบก็สีขาวเหมือนกันนะครับ ปรับความหนาให้ดูเล็กๆนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ เป็นการจัดรูปแบบรูปร่าง เราจัดความโปร่งใสนะครับ ให้มันใสๆเหมือนแท่งแก้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันนะครับ กรอบไม่มีกรอบก็ได้นะครับ แล้วก็มารวมกันได้เลยนะครับ โอเค ถ้ารวมกันมันมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนแท่งนี้จะเป็นแท่งสีน้ำข้างในนะครับ ก็จะมาเป็นเติมไล่ระดับสีนะครับ ก็เปลี่ยนสีได้ตรงนี้นะครับ สีแรกก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ หลังก็จะเป็นสีขาวนะครับ ก็เพิ่มตรงกลางมา ไล่ระดับสีนะครับ เพิ่มความโปร่งใสให้มันหน่อยนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนเส้นกรอบรูปร่างเป็นไม่มีเส้นกรอบนะครับ โอเค แค่นี้เราก็ได้แล้วนะครับ เป็นแท่งน้ำนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มารวมกันได้เลยนะครับ โอเค พอลงเสร็จแล้วเราก็ได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนได้ตามตรงนี้ได้เลยนะครับ ลบอันกลางออกแล้วก็เปลี่ยนทางซ้ายนะครับ เป็นสีฟ้า สีเขียว เขียวเข้มเขียวอ่อนก็เปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็เพิ่มตรงกลาง แล้วก็เปลี่ยนเพิ่มความโปร่งใสเหมือนเดิมนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาเพิ่มแทรกตัวอักษรนะครับ แทรกกล่องข้อความนะครับ เปลี่ยนตัวอักษรได้ตามใจชอบได้เลยนะครับ โอเค แล้วเปลี่ยนรูปร่าง แล้วก็เอฟเฟกต์รูปร่าง หมุนสามมิติ แล้วก็เอียงซ้ายนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็เพิ่มไอคอนนะครับ ไปที่แทรก ไอคอนนะครับ นี่ครับ ไอคอนเยอะแยะเลย เลือกได้ตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ สมมติเป็นภาพนี้นะครับ เดี๋ยวก็ปรับขนาดนะครับ แล้วไปที่ เอฟเฟกต์ นะครับ แล้วก็ไปที่หมุนสามมิติ อันนี้จะเป็นหมุนไปทางขวานะครับ อยู่ทางขวา โอเคครับ แล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนสีกราฟิกตรงนี้ให้เหมือนสีแท่งก็ได้นะครับ ให้มันสวยๆนะครับ โอเค เราก็ได้แล้วนะครับ เราก็ทำแบบคลุมดำ ทำอีกสามอันนะครับ กด คอนโทรล ค้าง ลากออกมาอีกนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนได้นะครับ รูปไอคอนก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวตัวเลขนะครับ ต่อมานะครับ เราจะทำเส้นกราฟนะครับ ไปที่แทรก แผนภูมิ เลือกแบบกราฟ อันนี้นะครับ ผมจะเลือกแบบสามมิตินะครับ กดแทรกนะครับ ข้อมูลนะครับ เราแค่ใส่แค่แถวเดียวก็ได้นะครับ เราเอาแค่เส้นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลบชื่อแผนภูมิออก แล้วก็ประเภทข้างล่างนี้ออก แล้วก็ชุดข้อมูลออกนะครับ ส่วนกราฟแท่งนี้เราก็จะเปลี่ยนสีนะครับ ไปที่รูปแบบสีรูปร่างแบบไม่เติมนะครับ แค่นี้เราก็จะได้เส้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ตกแต่งตัวเลขข้างหน้านี้ก่อนนะครับ แต่งฟอนต์ได้ตามใจชอบได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แต่แบบนี้มันก็เส้นยังทับ ในแท่งนี้อยู่นะครับ ก็กด control X นะครับ วางเป็นรูปภาพนะครับ แล้วก็คลิกขวา เอาไว้ข้างหลังนะครับ โอเค เราก็ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ปรับระดับน้ำนะครับ ประมาณนี้ลงมาเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วก็แทรกข้อความนะครับ ชื่อกราฟนะครับ เปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนขนาด ได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็มีแทรก ของข้อความเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ทำแบบนี้ให้หมด แบบทั้งแถวนะครับ ตกแต่งได้ตามใจชอบได้เลยนะครับ ก็มีชื่อข้างล่างนี้ครับ ชื่อแท่งนะครับ ก็เปลี่ยนชื่อได้ตามใจชอบได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็เพิ่มทั้งหมด ทุกแท่งได้เลยนะครับ ถ้าพอเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็เปลี่ยนสีอะไรเรียบร้อยแล้ว ใส่เปอร์เซ็นต์ครบแล้ว แล้วก็ใส่ ชื่อแต่ละแท่งครบแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ โอเคครับ การสอนกราฟแท่งก็ จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ
เอาล่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนใน part นี้ เรื่องการสร้างแผนภูมิแท่งนะครับ สามารถนำไปปรับใช้กันได้นะครับ เอาล่ะ ใน part ต่อไปเราก็จะมาสอนในเรื่องการสร้างแผนภูมิวงกลมกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ